อนุทินมอบทรงศักดิ์อธิบดีที่ดินแจงเขากระโดงบอกขอบคุณกรรมาธิการให้โอกาสชี้แจง นายพูนศักดิ์จันจำปีประธานคณะกรรมาธิการการที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงประเด็นข้อพิพาทที่ดินเขากระโดงระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมและกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยโดยมีนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายพรพจน์เพ็ญพาสอธิบดีกรมที่ดินและนายเอกสิทธิเวคินรองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเข้าชี้แจงหลังจากที่ประธานกล่าวการประชุมแล้วนายทรงศักดิ์ระบุว่าในส่วนของกระทรวงมหาดไทยตนในฐานะได้มอบหมายให้กำกับดูแลกรมที่ดินซึ่งเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับกรณีที่คณะกรรมาธิการจะประชุมวันนี้ซึ่งเรื่องเขากระโดงเป็นเรื่องที่สนใจจากประชาชนและประชาชนเองจะดูข้อมูลจากสื่อเป็นส่วนใหญ่ไม่ได้ความชัดเจนเท่าที่ควรยืนยันข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์ทำให้กรรมาธิการได้มีข้อมูลในการที่จะประชุมหารือและสรุปประเด็นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและเป็นประโยชน์กับการรถไฟซึ่งบอกว่าเป็นที่ของการรถไฟให้เกิดความชัดเจนพร้อมระบุเรื่องเขากระโดงไม่ได้กระทบกับสิทธิ์ของคนคนเดียวแต่เกี่ยวข้องทั้งส่วนราชการการรถไฟและประชาชนซึ่งตนเห็นตัวเลขก็รู้สึกเห็นใจกับ900กว่ารายที่ได้ครอบครองที่ดินมาโดยชอบด้วยกฎหมายมาโดยตลอดซึ่งหลายคนก็เข้าใจว่าเมื่อศาลมีคำพิพากษาแล้วถึงที่สุดที่ดินดังกล่าวเป็นของการรถไฟทั้งหมดแม้ให้กรรมาธิการเป็นสื่อกลางสะท้อนข้อเท็จจริงให้เห็นทั้งสองทางทั้งการได้มาที่ดินของการรถไฟประชาชนได้ครอบครองที่ดินดังกล่าวมาได้อย่างไรเพื่อที่ได้ข้อมูลให้เกิดความชัดเจนแม้ว่าคำพิพากษาถึงที่สุดก็ต้องยอมรับแต่จะเป็นที่สุดเฉพาะคู่ความคู่ความคนอื่นที่ไม่ได้เป็นคู่ความก็ต้องมีการพิสูจน์สิทธิ์ว่ามีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์หากเพิกถอนทั้งหมดจะเป็นธรรมต่อประชาชนหรือไม่ งานวิจัย Agoda ชี้กฎหมายสมรสเท่าเทียมไทยบังคับใช้มกราคมนี้คาดดึงดูดนักท่องเที่ยวเพิ่มอีก4ล้านคนต่อปี นางสาวศศิการวัฒนาจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยว่าข้อมูลจากงานวิจัยล่าสุดของแพลตฟอร์มดิจิทัลด้านการท่องเที่ยว Agoda ได้ประเมินถึงโอกาสทางเศรษฐกิจประเทศไทยจะได้รับการบังคับใช้กฎหมายสมรสเพศเดียวกันในวันที่ 22 มกราคม 2568 ที่จะถึงนี้ซึ่งทำให้ไทยเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่ได้รับรองกฎหมายและเป็นประเทศที่ 3 ในเอเชียรองจากไต้หวันและเนปาลโดยคาดการณ์ว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมของไทยจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้น 4 ล้านคนต่อปีหรือราว 10% และสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเกือบ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีหรือราว 69,000 ล้านบาทต่อปีภายในระยะเวลา 2 ปีหลังจากที่กฎหมายมีผลบังคับใช้กระจายรายได้ไปยังหลายภาคส่วนอาทิการจองที่พักการบริการอาหารและเครื่องดื่มการจับจ่ายซื้อสินค้าและการเดินทางภายในประเทศเป็นต้น นอกจากนี้ผลเชิงบวกที่คาดว่าจะเกิดขึ้นคือการสนับสนุนการสร้างงานประจำเพิ่มอีก 152,000 ตำแหน่งโดย 76,000 ตำแหน่งจะเกิดขึ้นโดยตรงในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและอีก 76,000 ตำแหน่งจะกระจายไปยังภาคส่วนต่างๆของเศรษฐกิจไทยขณะเดียวกันยังจะผลักดันให้ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ของไทยเพิ่มขึ้นอีก 0.3% รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเผยดาวพี่เมียทนายตั้มยังไม่ให้การเป็นประโยชน์ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเตรียมฝากขังบ่ายนี้ตำรวจกองบังคับการปราบปรามได้เข้าควบคุมตัวนางสาวปินทิรากาลิวันหรือดาวพี่สาวภรรยาของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มในความผิดฐานร่วมกันฟอกเงินและสมคบตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อฟอกเงินหลังพบหลักฐานว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกงจำนวนเงิน39ล้านบาทของนางสาวจตุพรอุบลเลิศหรือเจ๊อ้อยจากนั้นช่วงเย็นได้นำตัวเข้ามาสอบปากคำที่กองบังคับการปราบปรามและได้สอบปากคำตลอดทั้งคืนด้านพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยว่าจากการสอบปากคำนางสาวปินทิลาเจ้าตัวยังให้การที่ไม่เป็นประโยชน์และยังคงให้การปฏิเสธซึ่งในวันนี้ยังคงมีการสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อรวบรวมถ้อยคำให้ครบถ้วนและคาดว่าน่าจะมีการฝากขังนางสาวปันทิลาในช่วงบ่ายของวันนี้ที่ศาลอาญารัชดาภิเษกเพราะในช่วงเช้าจะขอดูความเรียบร้อยในเรื่องของเอกสารและพยานหลักฐานต่างๆรวมถึงการสอบปากคำเพิ่มเติมส่วนนายเล็กอดีตคนขับรถของทนายตั้มจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยหรือไม่นั้นพลตำรวจตรีสุวัฒน์ระบุว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาหลักฐานต่างๆว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่และมีพยานหลักฐานหลายส่วนที่จะต้องนำมาพิจารณา ผู้การหนองบัวลำพูยันเหตุคนร้ายยิงประชาชนเสียชีวิต3รายไม่มีผู้บาดเจ็บสั่งทุกหน่วยเร่งสกัดจับเผยความคืบหน้าเหตุคนร้ายยิงประชาชนในพื้นที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูว่าตอนนี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด3รายไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บส่วนผู้ก่อเหตุยังไม่สามารถตามจับได้เบื้องต้นได้สั่งการให้ทุกสถานีตำรวจตั้งด่านสกัดจับแล้วผู้สื่อข่าวรายงานว่าเหตุนี้เกิดขึ้นในเวลาประมาณ 6 นาฬิกาผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาเคลียร์ปัญหากับผู้เสียชีวิตประเด็นที่ได้นำบัตร ATM ของผู้เสียชีวิตไปกดเงินคนพิการโดยผู้พิการจะได้รับแจกเงิน 10,000 บาทผู้ก่อเหตุจึงเอามากดใช้ภายหลังผู้พิการตรวจสอบพบว่าเงินสวัสดิการที่ได้รับนั้นถูกกดออกไปก่อนหน้านี้แล้วจึงได้ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.ศรีบุญเรืองเนื่องจากทวงถามจากผู้ก่อเหตุแล้วไม่ยอมรับภายหลังเมื่อไปแจ้งความตำรวจได้นัดทั้งคู่มาที่สภ.ศรีบุญเรืองเพื่อมาเคลียร์กันในเวลา 10 นาฬิกาแต่ผู้ต้องหาไม่พอใจจึงมาก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงสองพ่อลูกคือนายปรีชาเพียรใหม่ชายผู้พิการกับนางสาววชินีเพียรใหม่จากนั้นขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากหมู่บ้านเพื่อไปก่อเหตุยิงนายถาวรแบบไทยสูงชุดรักษาความปลอดภัยที่บ้านฝ่ายหินซึ่งห่างกัน2 กิโลเมตรซึ่งกำลังกวาดถนนให้พระบิณฑบาตจำนวน3นัดเสียชีวิตคาที่ก่อนจะหลบหนีออกไป